ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาดูว่าสำนักไหนเข้าบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ขอยินดีกับคนที่ถูกนะคะ ส่วนแอดเองก็จะเป็นลมเลยนะคะ <laughs> ก็ขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขเนาะ สำนักไหนเข้าบ้าง เลขของปู่นาคปล่อยวันที่ 15 นะคะ 72 ค่ะ แอดก็ซื้อแต่ล่างนะคะ ออกบน บ้านเลขที่ใหม่นะคะ เข้าที่เลข 3 กับเลข 8 นะคะ แอดก็ซื้อแต่ 48 นะคะ ของปู่นาคนะคะ 72 เม็ดเดียวค่ะ และปู่ 40 ของปู่หลวงปู่ 40 นะคะ ล่างเม็ดเดียวนะคะ ที่ฟันธงเม็ดเดียวเมื่อวานก่อนนะคะ 38 ค่ะ 38 แอดหาใบสุดท้ายหาไม่เจอ เมื่อวานจะให้ดูเขียนแค่ 38 ตัวเดียวนะคะ ก็แอดก็ไม่ชอบนะคะ เลขที่ออกแล้วออกอีก แอดเลยอดเลย นี่นะคะ ใครที่ได้เห็นก็ ถ้าได้ตามเนาะ เลขนั่งเอาจากพระใต้นะคะ พระที่อยู่ภาคใต้นะคะ เข้าที่ 372 ตรงๆ นะคะ แอดก็เลือกเอาแต่ 1551 นะคะ ตรงๆ เลยค่ะ 372 นะคะ ยินดีกับคนที่ถูกนะคะ ส่วนเลขหลักกิโลนะคะ ก็ไม่ไปไหนนะคะ เลขหลักกิโลก็อยู่ที่ 2079 เนาะ ตัดเอา ตัดไปตัดมาเนาะ ออกแล้วออกอีกเนาะ 71 72 ส่วนเลขที่เขาฝันก็ไม่เข้านะคะ เป็นที่น่าเสียดาย หลวงปู่เททองกับคำหลวงปู่ แล้วปู่คำแสนนะคะ ปู่ตา ปู่คำแสน ปู่เททองนะคะ ที่เขาฝันดีนะคะ เป็นที่น่าเสียดายนะคะ ปู่คำแสนค่ะ 375 นะคะ บางคนเขาก็ว่า 5 กับ 2 เป็นตัวเดียวกันเนาะ แอดก็จัดเต็มเลยค่ะ 750 75 70 นะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ส่วนเลขวิ่งของปู่ 378 นะคะ เข้าเลขวิ่งนะคะ วิ่ง 3 วิ่ง 3 จับคู่ให้เป็น 73 เนาะ เลขวิ่งไม่หลุดนะคะ วิ่ง 3 อยากให้ออก 375 ส่วนเลขปู่ดี หลวงปู่ท่านให้งวดสุดท้ายเนาะ 729 แอดก็เลือกเอาแต่ 29 นะคะ 2914 นะคะ เพราะว่า 72 ก็เหมือน 71 ก็ออกแล้วออกอีกนะคะ 72 แล้วก็เด็กมีเซนส์สุรินทร์ แม่ลูก ก็หลุดนะคะ สามตัวก็น่าเสียดายเนาะ 357 เป็นที่น่าเสียดาย 357 ไม่เข้า ส่วนช่างตูน งวดนี้หลุด แต่เลขวิ่งเข้านะคะ เลขวิ่งเขาก็ยังไม่หลุดนะคะ วิ่ง 5 รอง 7 วงกลมให้ 75 นะคะ แต่มีเลข 3 ด้วยค่ะ ก็ต้องขอโทษกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ใครที่ไม่ถูกเนาะ เดี๋ยวงวดหน้าเราเอาใหม่เนาะ เดี๋ยวยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ แอดฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ แอดขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ